สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่วงนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับนั่นคือวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมแล้วนะครับซึ่งก็ใกล้วันออกเต็มที่แล้ว สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาดูที่ คลิปของ พระพิฆเนศนะครับซึ่งจะไปตรงกับเลขดังจากจังหวัดหนองคายนะครับ นั่นคือหมายเลข สามแปดแปดสาม ของไอมิตรนะครับ ก็ ขอขอบคุณทางไอมิตรด้วยนะครับ ไอมิตรเกาะติดข่าวนะครับที่นำมาลงให้ ผมก็ได้นำมาชนกับหมายเลขของพระพิฆเนศนะครับ นั่นคือหมายเลข สามแปดนะครับจัดเต็มเลยนะครับงวดนี้จัดเต็มจัดหนัก จัดให้ตรงๆเต็มๆเลยนะครับ เพื่อนๆชาว YouTube แฟนคลับทุกๆท่านนะครับ สำหรับสุดท้ายนี้ขออัญเชิญหลวงพ่อรวยรุ่นรวยพันล้านจงบันดาลประทานพรให้เพื่อนๆ จงโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ เฮงเฮงรวยรวยนะครับสวัสดีครับ